ครับยางพารา เราจะให้เขาได้ผลผลิตดีเริ่มต้นที่ ไหนก่อนครับ ดินอีกแล้วนะฮะทำไมครับยางพาราจะได้น้ำยางดีจะให้น้ำยางดีแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีให้ดูที่ไหนฮะให้ดูที่ยอด ก็ให้ดูที่ยอดให้บินนวดทำไมบอกให้ดูที่ดินอ่ะ นะครับ ก่อนที่ยอดเขาจะตั้งก่อนที่ยอดเขาจะสวยก่อนที่ใบเขาจะงามนะครับท่านต้องจัดการที่ดินก่อนพี่น้องเกษตรกร ทำไมต้องจัดการที่ดิน นะครับเพราะว่าดินนะเพราะรากของยางพาราเนี่ยนะครับมันเป็นรากที่ซอนไซ มันไปทั่ว นะครับและมันหากินบนผิวหน้าดิน พี่น้องเกษตรกร นะครับหากินบนผิวดินพี่น้องเกษตรกรนะ และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรนะเวลาท่านให้ปุ๋ยให้ยาไปเนี่ยนะครับถามว่าพอไหมถึงไหมไม่ถึงไม่พอพี่น้องเกษตรกร นะฮะแล้วดินบริเวณนั้นเป็นยังไงครับแข็งแห้งนะฮะ พี่น้องเกษตรกรนะครับเราเน้นการให้ปุ๋ยมากกว่าการนะครับ ปรับสภาพดิน เนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับเราเลยจำเป็นปรับสภาพดินก่อนเพื่อให้รากฝอยเขาแตกเมื่อรากฝอยเขาแตกนะครับนะเขาก็สามารถหาอาหารได้มากขึ้นนะครับใบก็จะเริ่มเขียวขึ้นใบก็จะเริ่มชูขึ้นยอดก็เริ่มตั้งขึ้นและหลังจากนั้นน้ำยางท่านนะครับก็จะออกดีขึ้นนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางของท่านก็จะไม่ลดนะครับ นะถามว่าน้ำยางไม่ลดเป็นไปได้ไหม พี่น้องเกษตรกรครับมันลดอยู่แล้วครับแต่มันจะลดมากลดน้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ของเราเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเราจะใช้แล้วมันลดไปเยอะมันลดทีละเปอร์เซ็นต์แล้วก็กลับมานะครับเด้งขึ้นเด้งลงทีละเป็นเปอร์เซ็นต์2% ซึ่งต่างจากท่านใช้นะครับนะตัวเร่งน้ำยางนะครับน้ำยาเร่งน้ำยางพี่น้องเกษตรกรเป็นยังไงครับเปอร์เซ็นต์มันลดต่ำลงที่อะไรครับ10กว่า ลงที่10กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ครับชุดนี้ 1,700 บาทฟื้นฟูเขาก่อน ฟื้นฟูรักษานะฮะรักษาหน้ายางนะครับฟื้นฟูลำต้นฟื้นฟูรากฟื้นฟูใบนะฮะคุณลุงนิดพี่น้องเกษตรกรนะฮะได้ลองเอาไปใช้แล้วพี่น้องเกษตรกรลุงนิดติดใจมากนะฮะคุณลุงนิดบอกโอ้ยสบายใจแล้วนะพี่น้องเกษตรกรนะ เนี่ยฮะพอใจแล้วนะคุณลุงนิดนะพี่น้องเกษตรกรนะ คุณลุงนิดนะครับนะสาธิตให้ดูว่าวิธีการฉีดของลุงนิดนั้นฉีดแบบไหนพี่น้องเกษตรกรนะฮะคุณลุงนิดก็เนี่ยเอาผสมน้ำมันเลยเนี่ย3ตัวนี่ผสมน้ำมาแล้วก็สะพายเป้แล้วก็เดินไปฉีดเลยนะครับเนี่ยนะฉีดลงดินนะฉีดลงดินตวัดเข้าใบนะตวัดเข้าหน้ายางนะสก่อนนะฉีดลงดินตวัดเข้าหน้าใบเนี่ยโยกโยกโยกไปอย่างนี้นะสก่อนนะเนี่ยฉีดแบบเนี้ยนะ เนี่ยฮะทำอย่างเงี้ยนะสก่อนนะฮะแล้วก็ฉีดที่ดินนะฉีดไปเถอะครับเพราะยางพารารากมาถึงกันหมดนะเนี่ยฉีดแบบเนี้ยนะสก่อนเนี้ยเนี่ยนะแค่นี้นะสก่อนทำแค่นี้เอง นะฮะ